ความเชื่อจำกัดหรือ unlimited belief มาจากไหนและเราแก้ได้ยังไง คลิปนี้มีคำตอบให้กับคุณค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องครูมะปราง Power.insideout วันนี้นะคะ ถ้าคุณสงสัยว่า เฮ้ย ความเชื่อจำกัดคืออะไรเนี่ย วันนี้ครูมะปรางจะมาพูดให้ฟังค่ะ ว่าความเชื่อจำกัดที่เรามีเนี่ย ความจริงแล้วเนี่ย เกิดขึ้นมาตั้งแต่ที่เราเนี่ยยังเป็นเด็กเลยนะคะ ให้คุณลองคิดง่ายๆนะคะว่าตอนสมัยที่เราเกิดมายังเป็นเด็กน้อยเนาะอายุสักศูนย์ถึงห้าขวบเนี่ยเราจะยังไม่มีความเชื่อจำกัดอะไรเราจะรู้สึกว่าทุกอย่างเป็นไปได้หมดเลยฉันฝันนู่นฝันนี่ฝันนั่นอยากจะเป็นอาชีพในฝันอย่างเช่นครูมะปรางอยากเป็นนักร้องตอนนั้นก็มีความเชื่อมากว่าฉันเป็นได้แน่นอนไม่มีอะไรที่จะมาสกัดดาวรุ่งคนอย่างฉันได้นะคะคือตอนที่เราเป็นเด็กเนี่ยเรารู้สึกว่าทุกอย่างอ่ะมันทำได้มันง่ายๆแล้วเราก็สามารถไปถึงได้เห็นเด็กแต่ละคนแม้เขามีความฝันที่ยิ่งใหญ่ แต่แล้วอ้าวเกิดอะไรขึ้นหรอครูมะปรางทำไมพอเรายิ่งโตมาเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเราเนี่ยกลัวไปหมดเราไม่กล้าทำอะไรแล้วเราก็ไม่กล้าเดินตามความฝันของเราด้วยซ้ำครูมะจะเล่าให้ฟังค่ะ อย่างสมัยที่เราเป็นเด็กๆเนาะพอเรามีความฝันมีความเชื่อปุ๊บเนี่ยค่ะเราก็ลองทำแล้วลงลงมือทำแบบไม่ได้กลัวอะไรถูกไหมแต่ทีนี้ค่ะจากประสบการณ์ต่างๆที่ผ่านมา อย่างเช่นสมมติครูมะปรางอ่ะเดี๋ยวตัวอย่างครูมะปรางครูมะปรางเนี่ยมีความฝันสมัยเด็กอยากเป็นนักร้องใช่ไหมคะครูปางก็พยายามเด็กน้อยคนนั้นนะคะอยู่ว่างๆเปิดเทปสมัยนั้นเป็นเทป ใส่เครื่องเทปนะคะแล้วก็อุดหูฟังร้องเพลงของคุณนิโคนะคะใครฟังเพลงคุณนิโคบ้างคะ <laughs> ชอบมากนะคะนั่งไล่แล้วก็อาจจะมีเนื้อเพลงว่าไอ้เทปเทปก็จะมีเนื้อเพลงข้างในนั่งอ่านเนื้อเพลงแล้วก็ร้องเพลงเห็นตัวเองเป็นนักร้องนะคะมีความสุขค่ะแล้วก็ชอบชอบที่จะเสนอตัวขึ้นเวทีนะคะเพราะอยากอยากจะแบบร้องเพลงบนเวทีแล้วก็หานะคะหาเวทีขึ้นตลอดเวลานะสมัยเด็กๆมีความฝันค่ะชอบร้องเพลง แต่แล้วค่ะ พอที่บ้านนะคะเริ่มบอกว่ามะปรางเธอเสียงไม่ได้เรื่องเลยนะคะเอาละเราบอกเฮ้ยจริงหรอไม่เชื่อเราเชื่อเราเสียงดีนะ แล้วพอยิ่งโตขึ้นมาจำได้ครูมะปรางอายุประมาณสัก อ่าแปดเก้าขวบอ่าอยากจะร้องเพลง แล้วก็ร้องให้เพื่อนฟังแล้วเพื่อนก็บอกว่าเธอเธอเธอมะปรางมะปรางเธอเสียงไม่ได้เรื่องเลย <laughs> เพื่อนพูดตรงมากค่ะเพื่อนพูดตรง ครูมะปรางเป็นไงคะเด็กน้อยคนนั้นรู้สึกเศร้าโอ้แสดงว่าเราเสียงไม่ดีจริงๆด้วยอ่ะที่บ้านก็บอกเพื่อนก็บอกแล้วเพื่อนอ่ะก็ไม่ให้เราขึ้นเวทีร้องเพลงด้วยบอกเราเสียงไม่ดีคือตัดโอกาสไม่ให้เราขึ้นเวทีไปร้องเพลงกับเขาด้วย โหตอนนั้นเศร้าเลยอ่ะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าความจริงแล้วเราเป็นนักร้องไม่ได้มันเลยสั่งสมความเชื่อมาเริ่มเชื่อว่าตัวเองร้องร้องเพลงไม่ได้เรื่องเริ่มมีความเชื่อนั้นมา อ่ะก็ลองขอแม่ไปเรียนคอร์สร้องเพลงต่อ ทีนี้เป็นยังไงต่อคะ คอร์สร้องเพลง คิดว่าเรียนเราไปได้สวยไหมคะทุกคน ตอนนั้นเริ่มไปไม่สวยละ มันเริ่มมีความเชื่อมาก่อนหน้านี้แล้วว่าเฮ้ย ฉันทำไม่ได้ ฉันเสียงไม่ได้เรื่อง ครูบางคนนั้นก็ทำไม่ได้ดีออกมาเหมือนกัน เพราะมีความเชื่อจำกัดละ เพราะมีคนบอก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 เรามา เนี่ยเห็นป่ะนะคะ หรือนะคะครูมันจะเล่าอีกอันหนึ่งให้ฟัง อย่างคุณลองสังเกตดูนะว่าเฮ้ยเราทำไมทุกวันนี้นะคะ เรานะ ถึงรู้สึกว่าเรารู้สึกไม่เติมเต็ม เรารู้สึกว่าเรามีข้อจำกัดเต็มไปหมดเลย ให้คุณลองคิดดูนะคะว่าสมัยที่เราเป็นเด็กเนี่ย ตอนที่เราสอบเกรดที่โรงเรียนเนาะ ตอนที่เราเป็นเด็กๆน้อยๆตอนนั้นอะเราไม่ได้คิดอะไรเยอะหรอก แค่ว่าเฮ้ยทำให้มันสนุกสนุก ทำให้เราผ่าน เนี่ยเราก็ใช้ชีวิตแบบสนุกสนุกของเรา แต่แล้วค่ะ บางบ้านอาจจะเจอผู้ปกครองที่ว่าเฮ้ย เนี่ย ถ้าเธอคะแนนไม่ได้เท่านี้นะ เธอจะยิ้มมีความสุขแบบนี้ไม่ได้ กลายเป็นว่าเด็กน้อยที่เรียนหนังสือเนี่ย เริ่มถูกความกดดันเข้ามา บอกว่าเฮ้ย ถ้าเธอไม่คะแนนถึงเท่านี้อ่ะ เธอจะนั่งยิ้มมีความสุขแบบนี้ไม่ได้นะ เธอต้องไปอ่านหนังสือเพิ่ม เธอต้องเอาคะแนนให้ได้เท่าเพื่อนคนนี้สิ เธอต้องไปเอาที่หนึ่งสิ เห็นอะไรไหม ตอนนี้เนี่ย เราเริ่มมีความเชื่อแล้วว่า เฮ้ย ถ้าเราเนี่ยทำไม่ได้ดี ไม่เก่งเหมือนคนอื่นเนี่ย เราจะไม่มีความสุข แล้วเราก็จะเป็นที่ผิดหวังของพ่อแม่ หลังจากนั้นเราก็เริ่มมีความเชื่อเหล่านี้ขึ้นมาว่า ถ้าหากเรายังไม่สำเร็จ ถ้าหากเราไม่ถึงเป้าหมาย ถ้าหากเราทำให้พ่อแม่ผิดหวังในตัวเรา เราจะยังมีความสุขไม่ได้ คุณลองสังเกตดูนะคะว่า ทุกวันนี้เนี่ย ถ้าหากคุณยังไม่ถึงเป้าหมาย ที่คุณต้องการจะไป คุณจะรู้สึกทุกข์ เพราะอะไรคะ เพราะว่าเนี่ยแหละในอดีตที่ผ่านมา คุณถูกปลูกฝังความเชื่อมาว่า ถ้าเธอยังไม่สำเร็จ เธอยังไม่ได้เกรด เอ เธอยังไม่ได้ทำนู่นนี่นั่นอย่างนี้ที่ฉันต้องการที่พ่อแม่บอกคุณ คุณจะยังไม่สามารถมีความสุขได้ มันเลยทำให้ทุกวันนี้เวลาคุณทำงาน ไม่ว่าคุณจะสำเร็จแบบในระยะไหนก็ตาม แต่บางทีอ่ะคุณจะรู้สึกว่ามันยังดีไม่พอ หรือคุณจะยังรู้สึกว่าฉันยังสุขไม่ได้ ถ้าฉันยังทำไม่ได้เต็มที่ เนี่ยมันคือความเชื่อจำกัดที่เราถูกปลูกฝังขึ้นมา อย่างเช่นอะไรอีก ยกตัวอย่าง อย่างเช่นเรื่องของความรัก เรื่องของความรัก ถ้าหากคุณเป็นคนที่รู้สึกว่าติดขัด เรื่องของความเชื่อจำกัดเรื่องความรัก คุณต้องลองมองย้อนกลับไปในอดีต ว่าตั้งแต่ที่คุณน่ะเริ่มมีฮอร์โมนแห่งแห่งความรักนะคะ ช่วงเป็นวัยรุ่น คุณเจอเหตุการณ์อะไรมาบ้าง คุณอาจจะเคยโดนปฏิเสธ คุณชอบคนนั้น แต่คนนั้นไม่ได้รักคุณ คุณรู้สึกว่าโอ๊ยหรือฉันไม่เหมาะสมกับความรัก เนี่ย หรือคุณอาจจะลองเปรียบเทียบว่าเธอสวยไม่พอ คุณก็เริ่มมาเก็บมา อ๋อโอเค ที่ฉันยังไม่มีแฟน เพราะว่าฉันยังสวยไม่พอ หรือคุณอาจจะเจอผู้ชายคนนึง แล้วก็บอกคุณว่าเธอยังเก่งไม่พอ คุณก็เก็บมาว่า โอเค ถ้าฉันยังเก่งไม่พอ ฉันยังสำเร็จไม่พอ ฉันยังมีความรักไม่ได้ เนี่ย มันคือประสบการณ์ที่คุณสั่งสมมา จนกลายเป็นความเชื่อจำกัด ที่ส่งผลมาถึงณปัจจุบัน ทีนี้ถ้าหากคุณอยากที่จะทำลายความเชื่อจำกัดเหล่านี้ สิ่งที่คุณสามารถทำได้ คือคุณจำเป็นที่จะต้องกลับไปดูซิว่าเหตุการณ์ในอดีตเหตุการณ์ใดที่ฉุดรั้งคุณไว้ เหตุการณ์ในอดีตเหตุการณ์ใดที่ทำให้คุณมีความเชื่อจำกัดเหล่านี้ แล้วให้เรามองมุมมองใหม่ต่อเหตุการณ์นั้น ว่าความจริงแล้วเนี่ย ถ้าหากจากมุมมองตอนนี้คุณมองย้อนกลับไป แล้วกลับไปเรียนรู้เหตุการณ์นั้นใหม่ กลับไปรีรันเหตุการณ์นั้นใหม่ คุณได้ข้อคิดอะไรจากเหตุการณ์นั้นบ้าง แล้วคุณจะสามารถมองเหตุการณ์ในอดีตที่มันเจ็บปวดเนี่ย มองเป็นแง่ดีได้อย่างไรบ้าง นี่คือวิธีการแก้ไขความเชื่อจำกัด ซึ่งถามว่ามันยากไหม มันไม่ยากแล้วมันก็ไม่ง่าย มันขึ้นอยู่กับว่าวันนี้คุณตั้งใจที่จะทำลายความเชื่อจำกัดของตัวเองแล้วหรือยัง แบบฝึกหัดที่จะให้ในคลิปวิดีโอนี้ คืออยากให้คุณลองเขียนลิสต์ออกมาว่าอะไรบ้างคือความเชื่อจำกัดที่คุณมี อย่างเช่น คุณอาจจะมีความเชื่อจำกัดเรื่องของการเงินว่า อ๋อ คนชนชั้นกลางอย่างเราอะรวยไม่ได้หรอกนะสมมุตินะคะ คุณมีความเชื่อนี้อาจจะมาจากคนรอบข้างบอกคุณ อาจจะมาจากสังคมบอกคุณ หรืออะไรก็แล้วแต่ ให้คุณลองเขียนลิสต์ความเชื่อจำกัดที่คุณมี แล้วให้คุณลองกลับประโยคใหม่ เขียนเป็นประโยคตรงกันข้าม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น การที่คุณ work กับตรงนี้มันเป็นอยู่ในระดับจิตสำนึก แต่ถ้าหากคุณอยากจะ work กับจิตใต้สำนึกอะสิ่งที่คุณควรทำคือครูมะปรางอยากให้คุณลองฝึกนั่งสมาธิ ฝึกนั่งสมาธิให้คุณอยู่ในคลื่นที่คุณสามารถจูนกับจิตใต้สำนึกของคุณได้ คือคลื่นที่มันสงบมากๆ โอเคไหม แล้วเวลาที่คุณนั่งสมาธิเนี่ย ให้คุณลองใส่ความรู้สึกเข้าไปใหม่ เห็นความเป็นไปได้ เห็นตัวคุณที่ทำได้ทุกอย่าง โดยที่ไม่มีข้อจำกัดใดทั้งสิ้น ให้คุณลองวาดภาพเป็นการรีวายในสมองคุณใหม่ ว่าตอนนี้เนี่ยฉันไม่ใช่แล้วนะ คนที่มีความเชื่อแบบนี้ ตอนนี้ฉันมีความเชื่อใหม่แบบนี้ แต่อย่าลืมค่ะ คุณจำเป็นที่จะต้องกลับไปที่จะแก้ไขความคิดในอดีตที่คุณมี เพราะคุณภาพของชีวิตของคุณทุกวันนี้มันเท่ากับคุณภาพของความคิด แล้วก็คุณภาพที่อยู่ภายในตัวของคุณ โอเคไหมคะ คุณไม่ได้ยกตัวอย่างให้ฟัง ว่าเฮ้ยทำไมเราถึงดึงดูดเรื่องบางเรื่องเข้ามา เอ้ยทำไมเราถึงเจอเหตุการณ์แบบนี้ คุณลองคิดดูว่าสมมติมีโถแก้วอันหนึ่ง ข้างในโถแก้วเนี่ยเป็นขยะ อาจจะเป็นผลไม้ที่เริ่มเน่าแล้วนะคะ ใส่ไว้ข้างในโถนี้ แล้วคุณก็ปิดฝาไว้ด้วยห่อของขวัญสีสวยมากๆเลยนะคะ แล้วคุณก็เจาะรูนิดหน่อย อ่ะ สวยๆ ทีนี้ค่ะ คำถามคือ ถ้าหากคุณวางกระปุกเนี้ยเอาไว้ข้างนอก คุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะ แน่นอนค่ะ เมื่อข้างในคือของเน่าเสีย สิ่งที่จะดึงดูดมาก็คือแมลงวัน ถูกปะ แมงหวี่ หรือแมลงใดๆก็ตามที่ชอบอยู่กับขยะ สิ่งนี้เปรียบเหมือนกับอะไรคะ เปรียบเหมือนกับสิ่งที่อยู่ภายในของคุณอะ ถ้าภายในของคุณมันเน่าเสีย โลกภายในของคุณมันมีแต่คำบ่นคำด่า มองโลกแง่ไม่ดี สิ่งที่คุณดึงดูดมา มันก็คือ สิ่งที่เหมือนกัน ถูกปะ ก็จึงไม่แปลกที่ว่าทำไมคุณถึงดึงดูดบางเรื่องบางราวเข้ามาในชีวิต แล้วทำให้คุณรู้สึกว่า ทำไมฉันต้องเจอแบบนี้ด้วยอ่ะ เอ้ย ทำไมอ่ะ ฉันไม่เข้าใจ แต่ทีนี้ค่ะ ถ้าหากคุณเปลี่ยนในโถแก้วนี้ใหม่ กลายเป็นโถแก้วที่ข้างในเต็มไปด้วยดอกไม้สวยงาม คุณไม่จำเป็นต้องห่อกระดาษของของขวัญเลยอะ แค่คุณวางดอกไม้ไว้อะ คุณก็จะดึงดูดไปไง เรื่องราวดีๆ ผู้คนดีๆ คนรักที่คู่ควรกับคุณ เมื่อคุณเปลี่ยนที่โลกภายใน เปลี่ยนจากความเชื่อจำกัดที่คุณมี โอเคป่ะ พอคุณเปลี่ยนข้างในใหม่ปุ๊บเนี่ยค่ะ โลกภายนอกคุณมันจะเปลี่ยนไป ทีนี้ครูก็จะแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวให้ฟัง เมื่อหนึ่งไม่สิสองปีที่แล้ว สองปีแล้วเนี่ยเร็วนะเนี่ย สองปีที่แล้วค่ะ ครูมะปรางเนี่ยเริ่มมา work กับภายในของตัวเอง กลับมานั่งสมาธิ กลับมาเขียน affirmation กลับมารักตัวเองจากภายใน ตอนนั้นเนี่ย ครูมะปรางเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะกลับเข้ามาดูว่าข้างในฉันเนี่ยมีอะไรบ้าง ทำไมฉันเจอแต่เรื่องราวที่ฉันไม่อยากจะเจอ ทำไมฉันดึงดูดคนที่เข้ามาในชีวิต แล้วแบบอะไรเนี่ย นึกออกปะ คืออยากดึงดูดคนรัก อยากจะดึงดูดชีวิตที่ฉันฝันไว้ แต่ว่าทุกวันนี้ทำไมฉันยังไปไม่ถึง แล้วคุณเชื่อไหมว่า จังหวะที่ครูมะปรางอะ work กับตัวเอง work กับโลกภายใน ลองกลับไปดูว่าเฮ้ย ตอนนี้ข้างในฉันมีอะไรบ้าง เกิดขึ้นบ้างเนี่ย ความเชื่อเรื่องความรัก ความเชื่อเรื่องการงาน ความเชื่อเกี่ยวกับตัวเอง ครูปังกลับเข้าไป รักตัวเอง ทำกระบวนการต่างๆ แล้วในช่วงเวลาที่ครูปังแบบเปลี่ยนตัวเองได้อะ รู้สึกมีความสุขกับทุกๆวัน รู้สึกว่าฉันเชื่อว่าทุกสิ่งเป็นไปได้ เปิดกว้าง แล้วก็รู้ว่าความรักดีๆอ่ะกำลังรอฉันอยู่ ตอนนั้นมีความเชื่อสุดใจ ไม่มีอะไรที่จะแบบมาขัดขวางแล้วแบบเป็นไปไม่ได้ ตอนนั้นเชื่อมากๆ หลังจากที่แบบกลับมารักตัวเองจริงๆอ่ะ แล้วกลับมาแบบลบล้างความเชื่อกับความรักเก่าๆ อดีตที่ผ่านมาประสบการณ์ ฉันให้อภัย ฉันปล่อยมันไป แล้วในจังหวะตรงนั้นนะคะ เพียงไม่กี่เดือนเท่านั้น ครูมะปรางก็สามารถดึงดูดสามีคนปัจจุบันเข้ามาในชีวิต ได้รับโอกาสได้มาอยู่ที่ออสเตรเลีย มาใช้ชีวิตมาทำงานที่ต่างประเทศ ตามที่ตัวเองเคยฝันเอาไว้เมื่อสิบปีที่แล้ว เออ มันเกิดขึ้นเร็วมาก คือสองเรื่องเนี้ยเข้ามาแบบพร้อมๆกันเลย แล้วครูปังมาที่นี่ ครูปังก็ได้มาทำอาชีพในฝัน ที่เมื่อสิบปีที่แล้วครูปังฝันเอาไว้ ก็คืออาชีพของการเป็น instructor ครูสอนคลาสออกกำลังกาย เออ ครูปังมีความฝันมากๆนะคะ เด็กเมื่อสิบปีที่แล้ว อยากเป็นครูสอนคลาสออกกำลังกาย แล้วในวันที่ครูปังเคลียร์ทุกอย่างออกปุ๊บอะ มันดึงดูดกลับมาหมดเลยอะ ด้วยการลบล้างความเชื่อ ความเชื่อจำกัด ที่ตัวเองมีว่าเฮ้ย เป็นไปไม่ได้หรอก คนตัวเล็กๆอย่างฉัน เป็นผู้หญิงอย่างฉัน เป็นคนเอเชียอย่างฉัน เป็นไปได้หรอมาทำงานสอนออกกำลังกายที่นี่ เฮ้ย หรือคนที่แบบหน้าตาอย่างฉันจะมีผู้ชายดีๆมารักฉันหรอ ผู้ชายดีๆอ่ะ มีแฟนไปหมดแล้ว ผู้ชายหน้าตาดีมีเจ้าของหมดแล้ว ครูบังลบความเชื่อพวกนั้นออกไปหมดเลย อะไรที่อะไรก็ตามที่มัน limit ความเชื่อไว้อ่ะ ครูบัง release ออกไปให้หมด และฉันรู้ว่าคนคนนี้รอฉันอยู่ ฉันรู้ว่าโอกาสในหน้าที่การงานฉันกำลังรอฉันอยู่ ฉันรู้ว่าฉันได้มาแน่นอน ด้วยการลบล้างความเชื่ออะไรก็แล้วแต่ ความคิด limit ที่มันจำกัดคุณไว้อะ วันนี้คุณจะไม่ต้อง work on กับตรงนั้น ถ้าคุณอยากที่จะดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิต อยากให้คุณลองกลับมาเคลียร์ เขียน list ออกมาก่อน ที่นี่ค่ะ นอกจากกระบวนการตรงนี้นะคะ ครูปังอยากให้คุณเนี่ยรู้จักกับอันอันหนึ่ง อ่า ครูปังเขียนกระดานไว้นะคะ น้องชื่อว่า โอโพโนโพโนนะคะ อ่านถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอ้ ฝึกอยู่หลายที Ho'oponopono นะคะ เออ นะ ไม่รู้ใครเคยเห็นบ้างนะคะ เป็นสำนวน ไม่ใช่สำนวน เป็นประโยคที่เวลาคุณพูดแล้วเนี่ยจะเป็นการยกระดับขึ้น frequency อันแรกค่ะ I'm sorry please forgive me thank you I love you อ่า I'm sorry please forgive me thank you I love you ภาษาไทยก็คือ ฉันขอโทษ ยกโทษให้ฉันนะ ขอบคุณแล้วฉันรักคุณนะ ไม่รู้ใครถนัดภาษาอะไรก็พูดตามนั้นนะคะ คำพูดเหล่านี้เนี่ยค่ะ เป็นคำพูดที่ทำให้คุณเนี่ยอยู่ในคลื่น high vibration แล้วเวลาที่คุณพูดเนี่ยค่ะ เหมือนกับคุณเนี่ยกำลังเข้าไปเคลียร์กับตัวเองข้างใน อย่างทุกวันเนี้ยไม่ว่าคุณจะมี unlimited belief อะไรก็แล้วแต่ คุณจะรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมฉันต้องมีความเชื่อเหล่านี้ด้วย เฮ้ย ทำไม ทำไมที่บ้านถึงทำให้ฉันมีความเชื่อแบบนี้ สมมติ อยากให้คุณไม่อยากให้ ไม่อยากให้คุณโทษใครเลย ไม่อยากให้คุณโทษใครเลย เลิกโทษตัวเอง เลิกโทษคนอื่น แต่วันนี้คุณมามี responsibility หรือมีความรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยการที่คุณพูดคำพูดเหล่านี้ค่ะ ฉันขอโทษกับอดีตที่ผ่านมา ไม่ว่าเหตุการณ์ในอดีตเนี้ยมันจะแย่แค่ไหน วันเนี้ยฉันขอโทษ Please forgive me ฉันยกโทษ ฉันขออนุญาตยกโทษให้กับตัวฉันเอง โอเคไหมคะ ยกโทษให้กับตัวฉัน ยกโทษให้กับทุกคนที่อาจจะเคยทำไม่ดีกับฉัน ขออนุญาตยกโทษให้กับทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต แล้วฉันขอบคุณ ฉันขอบคุณทุกสิ่งที่ฉันมี ฉันขอบคุณตัวฉัน ฉันขอบคุณทรัพยากรบนโลกนี้ที่มีให้กับฉัน I love you ฉันขอบคุณตัวฉันเอง ขอบคุณ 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 ให้คุณนะคะลองฝึกพูดประโยคเหล่านี้ในแต่ละวันเพิ่มมากขึ้น ยิ่งคุณฝึกพูดได้บ่อยมากเท่าไหร่ ให้คุณลองสังเกตดูว่าคุณจะอยู่ในคลื่นของ vibration ที่สูงขึ้น ทีนี้ประโยคเหล่านี้เนี่ยค่ะ ให้คุณนะคะ ลองฝึก โดยเฉพาะตอนเช้าที่คุณตื่นมา ระหว่างวัน แล้วก็ตอนเย็น โอเคป่ะ อ่า ลองไปฝึกดูนะคะ ทีนี้หลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินเรื่องของ vibration ว่า อ้าว ครูมะปรางแล้วพูดประโยคเหล่านี้เป็น high vibration แล้ว แล้วยังไงหรอ นะคะ คุณต้องรู้ก่อนนะว่า ความคิดความรู้สึกของเราจะไป matching กับคลื่นพลังงานเดียวกัน เมื่อคุณเปิดคลื่นเรดิโอที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดห้า คุณก็จะไป matching กับคนที่เป็นคลื่นพลังงานเดียวกัน เหตุการณ์ที่เป็นพลังงานเดียวกัน ที่คลื่น เก้าสิบสามจุดห้า ดังนั้นจึงไม่แปลกค่ะ พอคุณมีความเชื่ออะไรที่อยู่ภายในโถแก้วของคุณน่ะ คุณจะไปดึงดูดเหตุการณ์คล้ายๆกันเข้ามา ทีนี้ถ้าหากคุณปรับที่ขึ้น vibration ของคุณใหม่ ด้วยการลองพูดคำพูดเหล่านี้กลับไปเคลียร์ความเชื่อจำกัดภายในของตัวเอง ปุ๊บ คุณจะกลายเป็นโถแก้วที่เป็นดอกไม้ละ คุณรู้สึกมีความสุขมากขึ้น คุณแฮปปี้มากขึ้น คุณก็จะไปดึงดูดเรื่องราวดีๆ เข้ามาในชีวิตของคุณ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญ ถ้าวันนี้ชีวิตของคุณมันอะไรก็ไม่รู้ อีหยังวะ สิ่งที่คุณต้องทำคืออะไรคะ ไม่ใช่พยายามแก้ไขโลกภายนอก แต่คุณต้องกลับเข้ามาแก้ไขตัวคุณข้างใน วันนี้คุณรู้สึกยังไง วันนี้คุณมีความคิดยังไง คุณมีมีแพทเทิร์นในความคิดของตัวเองยังไงบ้าง คำพูดที่คุณพูดกับตัวเองคืออะไรบ้าง อะไรคือความเชื่อที่ฉุดรั้งคุณไว้ วันนี้คุณไป work on กับมัน โอเคไหมคะ ครูปังหวังว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ แล้วถ้าใครนะคะ อยากที่จะฝึกนั่งสมาธิ ครูปังมีเปิดคอร์สนะคะ นั่งสมาธิ ยี่สิบเอ็ด วันฟรีนะคะ สามารถเข้ามาเรียนย้อนหลังได้ แอดมาเลยนะคะที่ ไลน์ แอด krumaprang หรือใครนะคะสนใจเป็น Private Coaching ก็สามารถแอดมาได้ค่ะที่ ไลน์ แอด krumaprang เช่นเดียวกัน แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป วันนี้ krumaprang Power.insideout ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดี วันนี้สวัสดีค่ะ